ไอ้จูเนียร์มันลงมาไลฟ์ตอนลงของไลฟ์อะไรก็ไ
สิบตูยังสิบตูยัง
ยังไม่เสียบตูด 16
ม่มีนี่นะ ก็ปกติไม่ได้จำกัดไม่ได้อะไรนะ
ตัดไปตัดหน่อย
ตัดแล้ว
ยาหาไม่นี่
อันนี้เองใส่เสื้อไซส์แล้วกัน XL ใช่ป่ะ
ใช่มี XL ตัดเลยนะ
ตัดเลย โยนอะไรอะโสภา
ยากนะพี่
นั่นไงที่หล่นที่ขา
หายไม่นานเลย
ตูดอะไรน่ะ
ไม่เสียแล้ว
มาจ้ามาจ้า
เอาเสื้อยีนบางค่ะพี่ขาเสื้อยีนบางจับมือ มา ลูกรีวิว33นะคะ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย เสื้อยีนบางเป็นเสื้อแฟชั่นนะคะลูกค้า มีทุกสี ทุกสีหมายถึงที่นี้คือสีเข้มก็มีสีอ่อนก็มีเนาะ อ่ะเป็นเสื้อแฟชั่นเชิ้ตอย่างเดียวไม่มีรีบออกตัวก่อนเพราะลูกค้าหาเชิ้ตอย่างเดียว ลูกค้าหาเชิ้ตล้วนเชิ้ตล้วนไม่มีจ้า ไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะลูกค้า พับมาอย่างดีจับมือ พับแล้วก็ชอบซ่อนด้วยเนี่ยลูกค้าก็พับมาแบบ พับมาเป็นตัวตัวเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยเนี่ย พับมาเลย หยิบอย่างเดียวเนี่ยลูกค้าหยิบโชว์อย่างเดียวเลย หยิบกลางโชว์อย่างเดียวเลยเขาพับมา ลูกน้องเขาว่างเนาะ แต่ว่าก็ดูเรียบร้อยดีเนาะ
หอม
นี่เขาพับมาอย่างดี
นี่เป็นซันอย่างนี้ก็สวยนะลูกค้าดู
ใช่ แฟชั่นตัวนี้ลายก้อนเมฆน่ารักมาก โอ้เนวี่สีฟอกค่ะ แฟชั่นเนี่ยพี่หนูไม่ทำอะไรเลยเนี่ยหนูกลางอย่างเดียวเลยเนี่ย หนูกลางอย่างเดียวเลย
แต่ว่ารีเซ็ตยับเหมือนเดิมนะฮะ
แก๊ป ใช่แต่ยัดส่งไปให้พี่ก็ยับเหมือนเดิมนะแต่ถ้าใครอยากได้เป็นลูกก็จัดไป
จัดไปลูกค้าจะติดแฟนขายได้เลย
ใช่ เขาพับมาให้เลยแต่หนูโชว์อันนี้หนูก็ยัดไปเหมือนเดิมนั่นแหละ
ยับ
ยับแน่นอน แต่ได้เห็นทุกตัวไงได้ราคาเซลล์ได้หลายตัว
โอ้ คริสต์มาส
น่ารัก
คริสต์มาสของพี่
งานทองานปักงานทอมีเหมือนกันทุกอย่างแต่ก็ดูว่ามันออก
งานทองมาให้ได้ไงพี่
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยงานปัก
พูดจะติดมือไปหมดแล้ว ไม่ใช่ติดปาก
โคตรหอมเลยเนี่ย
อันนี้มันเขาเรียกอะไรวะ คริสต์มาสหรอ ใช่ไหม
โอ้งานปักที่สวยมาก
อันนี้ของคริสโตเฟอร์แบงค์ด้วยนะคะลูกค้าถ้าใครเล่นแนวนี้
นี่ สวยมาก ไปสุด
เป็นธีมคริสต์มาสเหมือนกันคริสโตเฟอร์แต่เสื้อยีนมันน่ารักนะใส่แบบเท่ๆเลย เขาฮิตใส่กันนะคลุมๆก็มี น่ารัก US อะข้อดีของเขาคือเสื้อยีนคือเขามีไซส์ใหญ่ให้แม่ๆเล่นด้วย แต่คือไม่เห็นอะไรหนูจะไม่เห็นอะไรก่อนใครเลยพี่ไม่ต้องห่วงตัวนี้พี่ซ่อนอย่างดีเลยจ้ะ ซ่อนอย่างดีจ้า
เห็นไฟพร้อมๆกัน
นี่กลางมาเลยจ้า
คุณว่าไฟพร้อมๆกัน
ขายดีขายดีไปพร้อมๆกันค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
เนี่ยเราอ่ะชอบ อุตส่าห์ลืมไปแล้วนะเนี่ย
คุณแน่คุณ
พี่จ๋าขายดิบขายดีไปพร้อมๆกันจ้า แม่ น่ารักนะ
สวยนะพี่บางบาง
ขายดี
ไม่หนานะลูกค้า
จับมือขายดีมากไม่รู้ทำไม มันต้องมีดีอะไรแหละพี่ดูเอารีวิวรอบปีนี้รอบที่3รอบที่4แต่เราจะบอกว่า ขายดีทุกป้ายอยู่แล้ว
นี่
น้องจับมือ
โอ้ยงานปัก
พี่บางคนพี่หนูไม่ชอบปากเลยน้องเอ้า
บางคนเขาบอกว่าขายปักขายดี
พี่ชอบแต่เชิ้ตเอ้า
แต่คง
บางคนก็
ปืนขายดี
พี่ชอบแฟชั่นเยอะๆเอ้ามันปนกันนะเอ้าหนูติดกระดุมปี
ทำไมไม่สลับกันนะลูกค้า
โอ้ ไหนวะ หนูติดกระดุมปีหนูเครียดติดแล้ว <laughs> น่ารักมาก เสียเวลาติดกระดุมเนาะ สงสาร
เนี่ยสวยนะลูกค้าแต่
นี่อะไรอ่ะแม่แบรนด์ป่ะ
ใส่หุ่นนั่นคือสวยเลยแต่ใส่ดู
อ่านไม่ออก
มัก ก็ให้
ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกหนูสารภาพเลย มันดูมันรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่อง เนี่ยลูกค้าทรงเชิ้ตจะบอกว่าตอนนี้เสื้อยีนมาแรงพี่ไม่ว่าจะแขนสั้นแขนยาวมาแรงเลยนะคะ เขาฮิตใส่กัน เพราะว่าหนูเห็นเขาขายมือหนึ่งกันเยอะ
โอ้โหกุหลาบ
นะ
มีกุหลาบเลย
นะ
เขาพับมาแบบว่าเรามองไม่เห็นนะฮะ
ใช่เขาพับมาแบบเขาไม่ให้เห็นลายด้านหน้าเขาพับแบบเอาหน้าคว่ำ
อันนี้
เนี่ยเขาพับเก็บอย่างเงี้ยแม่เขาพับแบบอย่างนี้มาเขาวางมาเลย
เป็นสไตล์เป็นสไตล์ โอ้ ได้แล้วตัวหนึ่งนี่
อะไรที่กูใจใส่ได้ น่ารักพี่ไม่รู้สึกว่ามีพี่คนหนึ่งเขาเอาไปตัดทำเป็นทรงของน่ารักมากนะคะ
สนใจหุ่นน้อยหน่อย
ก็สวยนะ จับมือลูกค้าเนี่ยหนูอะลื้อ
ใหม่มาก
หนูว่าลื้อจริงๆอะเขาพับมาทุกตัวนั่นแหละแต่หนูว่าลื้อ
อุ้ยอะไรวะกระดุมอะไรวะ
เอง เขาพับมาแต่เราทำแบบ ทำอยู่
เฮสนิมไอ้21 21
เป็นอยู่เด้อนี่กระดุมมุกค่ะ ว่ายืนอย่างนั้นดีกว่า
ทำง่ายกว่าป่ะ
ได้ป่ะเพราะว่าเขาพับมาแล้วไง
ตีป่ะ ก็ดีนะ
ดีก็ง่ายดีนะตัวนี้ ส่วนใหญ่จะมีแขนเท่าที่เห็นนะลูกค้าแขนกุดน้อยมากส่วนใหญ่จะมีแขนนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเปิด ตัดต่อ
เออใช่ เดี๋ยวรอชาร์จแบต
ภายในบ้านดำมั่ง
น่ารักคือมีไซส์ใหญ่ให้พี่ๆเล่นด้วยนะ US อะนะคะเพราะว่าแม่ๆบางคนก็คือมีเนื้อเนาะ เนื้อเจ้าซับ เนาะลูกค้าเนี่ยสวยงาม
สวยมาก นี่ ไม่คิด
คิมโรเจอร์ที่ไปแย่งแบรนด์เรานะ
โอ้บาเลนาบาเลนา
สวัสดีค่ะเปิดคูลอตไหมคะ
Banana Republic คูลอตหมดค่ะพี่แต่มีคูลอตจีนอยู่นะ
โคตรจ้า
คูลอตจีนมีนะคะตัวรีวิวยังว่างด้วย
เอาไปแทนได้ 2,600เองนะ
ไม่รู้
2,900
จำราคาไม่ได้ คูลอตจีนมีคูลอตญี่ปุ่น ต้องจองนะคะคูลอตญี่ปุ่นต้องจอง
เพราะมีไม่เยอะ
คูลอตญี่ปุ่นพี่ทักหลังบ้านเลยนะคะ
นี่กระดุมมุกด้วยเนี่ยเยอะ
ทักหลังบ้านเลยเพราะว่าจะต้องลงคิวค่ะ คนใช้เยอะมากๆแล้วก็หนูว่าอยากให้ทุกคนแต่ว่าก็ให้คนจองก่อนเลยนะคะลูกค้าให้คนจองก่อน
ใช่ ใครจองก่อนได้เปรียบนะจ๊ะ
อุ๊ยแอบเห็น อุ๊ย
โอ้ย
อุ๊ย
กัปตันมาเวลเนี่ย
อุ๊ย แอบเห็นอลังการใหม่เลย
ยังสวยอ่ะกัปตัน
พี่เชื่อไหมแบบเนี้ยจริงๆอ่ะพวกเสื้อยีนอ่ะ
มาเวล
ขายได้หลายตังค์นะ
อืม
กระสอบหนึ่งประมาณ180ตัว45 กิโลซื้อ2ลด 500นะคะ
นึกว่าจะแขวน
ไปแล้วพี่ลืมหมดแล้ว
น่ารัก ทำไมอันนั้นนมเขียวอ่ะตัวนั้นอ่ะ
ไหนอะพี่
เนี่ย
อ๋อนี่ไงจุ่มกับพื้นไง
ใครไปทำอะไรมัน ฮะ
นมอ่ะ เวลาลงไปนมทิ่มกับพื้น
อ๋อหัวมันคว่ำลงเหรอ
ได้
พื้นเรามันอย่างนั้นเลยเหรอ
สวัสดีครับพี่ระวัง
เท่ดีออก
คืออะไรวะนมถึงพื้นแล้วก็เขียวเลยเหรอ
มันได้
ลองหน้าคว่ำลงอ่ะนะ เจ๊คริว มันต้องคว่ำอย่างแรงนะเว้ยถ้าสิวพื้นติดขึ้นไปขนาดนั้น
มันก็ไม่แรงมันล้มดิ่งลงไป
มันสี
สวย
น่ารักตัวนี้น่ารักลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าจะเห็นว่า มันเป็นทรงแบบ คาเฟ่ ตัวนี้มันทรงคาเฟ่น่ารักเป็นปีกเขาเรียกไม่ใช่ปีกเขาเรียกอะไรวะปกคอทหารเรือเอ้ยปกเรือปกทหารเรือเหรอปกคอบัวเออเอา พอจะได้น่ารักมาก นี่หาที่ลงก่อน ปาบ อ่ะไปแล้วครึ่งกระสอบพี่ขาใครรับอีกแจ้งได้เลยหรือว่าใใครอยากดูรีวิวงานไหนพี่บอกหนูนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าญี่ปุ่นเข้ามีคูลอตเดี๋ยวหนูจะเปิด แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้เปิดนะคะเพราะว่าบางทีเราลงตามคิวอะของมันหมดนะคะ ของมันหมดเพราะว่าคูลอตอะบางทีประมาณ40บวกนิดๆหน่อยๆคูลอตมาไม่เยอะนะคะ คูลอตปกติมาไม่เยอะ เสื้อในกางเกงในก็มาไม่เยอะเหมือนกัน มันจะมีแค่แบบไม่กี่ item ที่แบบต้องลงคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกหมาอะไรอย่างเงี้ยโหแล้วจองคิวน้องหมายาว ครึ่งปีปีนึง สายเดี่ยวตอนนี้ก็ยาวเลยไม่มาแต่ว่าจะบอกว่าไหมพรมแขนสั้นโคตรน่ารักถ้าพี่ชอบสายญี่ปุ่นนะคะไหมพรมแขนสั้นโคตรน่ารักแต่ถ้าชอบแบบสีสันวัยรุ่นที่เล่นป้ายแอปเปิลเลยใกล้หมดแล้ว
มีปักอีกแล้วฮานา
ไหมพรมแขนสั้นป้ายแอปเปิลโคตรแบบมาแรงเลยตอนนี้ขายจะหมดแล้วนะ รออีกทีนู่นเลยเดือนหน้าเลยแม่ น่ารักไหม คือแต่ละตัวมันมี detail นะแต่ว่า พี่อาจจะดูกันยากนิดนึงเนาะมันต้องดูกันใกล้ๆจริงๆอ่ะเปิดเองแหละลูกค้าจะแบบเห็น แต่มันน่ารักบางทีดูไกลๆเนี่ยหลุดกลางขึ้นมาแทบจะไม่เห็นอะไรเลย
ตัวนี้สวย
ต้องดูแบบเนี่ยเขาก็ปักเป็นลายดอกดอกอะไรของเขาตะมุตะมิ น่ารัก
พี่อีทบอกว่าได้รับเสื้อยืดแล้วผ้าสวยมากจ้ะ
จ๋า ขอบคุณค่ะเสื้อยืดอะไรแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณก่อนแต่เสื้อยืดอะไรเอ่ย ไหนเล่า
ป้ายอะไรเอ่ยญี่ปุ่นหรือ US
สู่กันฟังใช่เขาเสื้อยืดไอ้เสื้อยืดเลยเสื้อยืดหนูมีหลายหลายงานเนาะรีบพูดอีกอ่ะตื่นเต้น
GU ไอจีน ไม่รู้
คือต้องขอบคุณพี่ๆมากๆเลยคือส่งรีวิวให้หนูอะบางทีหนูทำเขาเรียกอะไรลายน้ำไม่ทันด้วย เยอะมากแต่เวลาหนูโพสต์หนึ่งคือหนูโพสต์ทีเดียวตุ๊บตึงไปเลยยาวๆให้พี่ๆเห็นนะเนาะก็จะมีหลายๆงานก็ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ
งานปลายงานอะไรมีหมดนะจ๊ะ
มีหมด
11 เหรียญเนี่ย เปิดแล้วก็700
อันนี้ก็ดู งานทุกงานตอนนี้คือคัดสรรมาให้พี่ๆเลยนะคะเป็นป้ายที่แบบว่าเราใช้ประจำลูกค้าใช้ประจำเข้าประจำป้ายไหนถ้าพี่ไม่ชอบไม่ใช้หรืองานที่แบบว่าไม่ตรงสเปคพี่อ่ะหนูไม่เอามาขายเลยนะเพราะฉะนั้นน่ะ
ได้
ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเสถียรหมายความว่าเป็นป้ายที่มีกลุ่มลูกค้าที่ใช้ประจำอยู่แล้ว
ลองพี่
โอ้ยแม่น่ารักปะ อันนี้ปักนูนนะคะ ปักนูนน่ารักมากสองข้าง ตะมุตะมีแหละ แล้วตัว ใหญ่
สวย
นี่ตะมุตะมีเห็นไหมเราเป็นปักนูนขึ้นมานะคะ
บานาน่า ช้อปปิ้ง
เอามา โต้ค่ะ ทำไมเยอะจังวะ
ยิ่งเปิดยิ่งเยอะดิ
แต่คุณจะยืนข้างหลัง กลางได้
ใช่
แม่ตัวนี้ก็ใหม่แม่
ไปยืนข้างกันตรงนี้
แม่ อยากดูพายเรือไหม นี่ ดอกนูน ดอกมองไม่เห็นหรอก เดี๋ยวมันต้องดูใกล้ๆ ใครเอาบอกได้นะคะลูกค้าตัวรีวิวว่างนะ อยากดูงานไหนพี่ๆบอกมานะคะเดี๋ยวหนูลงรายการแล้วก็หนูจะลงกลุ่มเปิดนะคะในบ้านเขียวให้เนาะใคร ซื้อสั่งสินค้าได้ทุกช่องทางในการสั่งซื้อใน LINE Official ก็มีทาง Facebook ก็มีนะคะต่อบ้านแดงหรือใดๆได้ทุกช่องทางนะคะส่วนกลุ่มเปิดเราจะมีกลุ่มเพื่อสำหรับแจ้งรายการสินค้ามาใหม่หรือโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆสินค้าอะไรที่แบบว่าจัดแบบช่วงนี้
อืม
flash sale ใกล้หมดหรืออะไรเราจะบอกพี่ๆก่อนนะคะแต่ว่าถ้าลูกค้าถามรายละเอียดหนูขออนุญาตให้พี่ถามแบบส่วนตัวก็ได้เนาะจะได้ไม่รบกวนท่านอื่นเพราะบางทีมันเด้งเด้งเด้งทั้งวันจะไปรบกวนเขานะคะ ถามส่วนตัวได้เลย
โอ้ซีเค
ถามได้ทุกช่องทางนะคะ หน้าร้านสามารถเข้ามารับได้นะคะลูกค้าอยากมาเลือกลูกมาเลือกด้วยตัวเองได้นะคะแต่เราอาจจะไม่มีบริการเลือกลูกหลังบ้านให้นะคะลูกค้าค่ะมาเลือกลูกด้วยตัวเองได้นะคะแล้วก็จะส่งได้ทั่วประเทศทุกวัน
อ่า เออ
นะคะกรุงเทพและปริมณฑลตั้งแต่9 โมงถึงทุ่มหนึ่งส่วนต่างจังหวัดไม่ส่งวันอาทิตย์แค่วันเดียวนอกนั้นเราส่งหมดนะคะไม่ใช่ว่าวันหยุดแบบใหญ่ๆสงกรานต์ตรุษจีนหรืออะไรนะ เราไม่หยุด
โกดังบายเป็น
นะคะลูกค้ามาเลย ลูกค้าเลิกงาน5 โมงขับรถมา ถ้าคิดว่าทันทันจ้ะ
บายเป็น
ไม่เข้ามาซื้อแวะเข้ามาคุยกับพี่พาก็ยังดี
ลูกค้าจริง
พีทบอก
ไม่เข้ามาดูมาเดินเล่นก่อน
ที่เมื่อวานเอาไปยืดสีตัวใหญ่
นะ ยืดสีตัวใหญ่รอดไหมแม่
โอ้โหเลยจัดหมด
ไหนเล่าสิ
บอกว่าใหม่ใหม่และสวยมาก
ยืดสีอ่ะ ใช่คือหนูก็ไม่อยากจะโม้เหมือนกันนะ
จะโม้ปะหน่อย
คือแทบจะเอาตัวเข้าแลกกับโรงงานเหมือนกันแหละจริงๆแหละเพราะว่าไปดิวไปบีบคอมาเหมือนกันอ่ะคือผ้าเขาสวยจริงคือหนึ่งสกรีนเยอะนี่เห็นไหมมือแต่เมาส์สกรีนเขาอ่ะดีนะคะบังเอิญล็อตเนี้ยหนูว่าสั่งให้เขาทำไซส์ใหญ่อันนี้สารภาพเลยนะแต่เขาดันใหญ่แบบ ใหญ่บางลูกไง
นะ โตเอาหุ่นมาหนึ่ง
มันเลยขายแบบงงๆอ่ะ
เอาหุ่นมาหนึ่ง
แต่ใหญ่ของนางคือใหญ่สวยนะแล้วคือใกล้จะหมดเมื่อวานหนูเปิดรีวิวปุ๊บ
หุ่น
จะหมดเลยเหลืออีก3 ลูกมั้ง สวยนะ ยืดสี
คนไซส์ L เออ
จะหมดเลยอะ ตอนนี้ถ้ายืดป้ายแอปเปิลนะจะเหลือแต่ยืดดำแล้วยืดดำก็ไม่ใช่แบบคีริวคิเลตนะแม่สกรีนตึบเหมือนกัน นี่คืออะไรนี่
พอแล้ว
แม่แต่ว่าสวยมากนะคะใครชอบเสื้อยีนเอาไปเลย
พอไป
งานเสื้อยีนอ่ะคล้ายๆกันในทุกๆป้ายนะคะมีไซส์ใหญ่ให้พี่ๆเล่นนะคะอันนี้คือข้อดีของ US
มันไม่เนื้อโคตรใหม่เลย
สะอาด นะคะสะอาดมีไซส์ใหญ่ให้พี่เล่นซื้อ2ลด500
โอเค
บาทกับป้ายจับมือ
จับมือ จับแขนค่ะจับแขน
จะ อยากจับอะไรก็จับพี่ขับรถเข้ามาเลย
อ่ะถอดมาถอดมา
เฮ้ยเดี๋ยวดิ นี่น้องหมีพี่สาวน้องหมีปักนูน่ารักมาก
สวยมาก
ที่หนูใส่ในตัวก็ยังมีตัวนี้ น่ารัก
เขายังไม่ได้ถอด
เอาเถอะพี่เชื่อหนูจับมือน่ะน่ารัก คนถามหากันเยอะนะคะเวลาน้องไม่มาก็คือน้องหมดไปเลยเวลาน้องมีคือน้องก็มีนะ ตอนนี้ยังเพิ่งมานะลูกค้าเอาเลยนะคะใครอยากได้ทักแชทได้เลยนะคะลูกค้าขาซื้อ2ลด500ขอบคุณค่ะ